ครับท่านวรินทร์ว่าไง
แต่
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
ยังไงคะท่านวรินทร์
และของบ้านเมืองเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วก็คนที่ดำรงตำแหน่งเนี่ย หลายหลายคนจะต้องหลุดไปจากอำนาจสิ่งที่ผมบอกไว้เนี่ยดาวโจรเนี่ยมันกลับใจเนี่ยมันมีชัดเจนนะครับ
ค่ะ
มีชัดเจนแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวโจรกลับใจเข้มแข็งมาก
อืม
เข้มแข็งมากๆเลยนะครับมีทั้งในสภานอกสภาแล้วก็ในพื้นที่ในทุกจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนเริ่มกลับมาทบทวนแล้ว
ค่ะ
หลังมาจากทบทวนคือหลายคนเนี่ยก็ยังเคลิบเคลิ้มอยู่พอบอกว่าเฮ้ยไอ้คนแจวเรือมึงอยู่ในน้ำต่อไป
อืม
กูจะขึ้นเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ไอ้คนแจวเรือมันเริ่มคิดไง ไอ้คนแจวเรือมันไม่ครู
ค่ะ
มันไม่ใช่เรือจ้าง มันมาด้วยกันด้วยความใฝ่ฝันว่าจะไปตีเมืองแล้วจะได้เป็นเจ้าเมืองด้วยกัน
ค่ะ
แต่วันดีคืนดีบอกมึงก็แค่คนแจวเรือ
ไม่ต้องมามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าเมือง
ไม่มีส่วนร่วม ไอ้คำนี้แหละมันทำให้คนหลายคนเริ่มคิดนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งถูกตาหน้าว่าเป็นโจรร่วมกันปล้นแผ่นดินเนี่ย มันก็บอกเฮ้ยอย่างนั้นไม่เอาเว้ย ร่วมกับกู้แผ่นดินดีกว่า
ค่ะ
ฉะนั้นที่ผมทายว่า คนโจรจะกลับใจเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วเพราะว่ามันเริ่มเห็นตั้งแต่ ประมาณ10 กว่าวันที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เหตุอิทธิพลก็คือดาวอังคารมันยกนะ
ครับ
อังคารมันกล้าเวลามันทำจะทายกล้าแข็งกระจายอังคารมันมาร่วมเสา มันก็มีอิทธิพลไปบีบดาวเสาร์แล้วดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนราศีเมษนะครับ
ค่ะ
เจ้าเรือนราศีเมษหมายถึงเจ้าเรือนที่ลัคนา ดวงเมืองสถิตอยู่
ดวงมืออยู่อืม
นะครับมันก็ถึงเนี่ยฮะ
อืม
ผมจึงว่าเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวหลังจากตรงเนี้ยเนี่ยในช่วงอาทิตย์หน้าให้ดูดีๆนะครับ
ค่ะ
ดูดีๆว่า ให้คำให้การของคนเนี่ย หลายคนเนี่ย มันจะถูก หยิบยกขึ้นมาใช้ ทั้งในและนอกสภา
อืม
และในศาลด้วยเพราะว่าเขาให้การในศาล
ค่ะ
นะครับอย่างผมยกตัวอย่างมีพยานปากหนึ่งอายุ70
ค่ะ
โอดควรต่อศาล ว่าโอ้ยเจ็บครับ
อืม
เหมือนคนกดทับ
ครับ
ผมก็เลยแซวไปว่าเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดแผลกดทับ
ค่ะ
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแกคนแผลกดทับ ถ้าจะให้ผมแน่ใจได้นะ ในฐานะที่
อืม
ดำรงตำแหน่งนะรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
มีหน้าที่ดูเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ครับ
เป็นนาฐานะเสนาบดีกระทรวงยุติกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
มีหน้าที่ติดตามผู้ร้ายของแผ่นดิน
อืม
อืม
ถามว่าทำไมไม่ดำเนินการสองเรื่องนี้
อ่า
เขาก็บอกเขาไม่ตอบ
ค่ะ
ผมไม่ตอบ
พ่อแม่พี่น้องพอเมื่อวานถ้าไม่ได้ดูรายการนะครับผมก็ให้ไปถามผมเนี่ยโจทย์มันมีว่าผมถามว่าเป็นเจ้ากระทรวงเป็นถึงคนที่ดูแลเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วผมถามว่าทำไมไม่ทำเพราะเขาไม่ตอบเนี่ยผมไม่เข้าใจนะ
อืม
ผมไม่เข้าใจว่าหมายความว่ายังไงท่านช่วยไปถามญาติโยมของท่านหน่อยว่า ถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถาม หลวงพี่ที่ท่านนับถือว่าเขาตอบอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
ค่ะไหนๆเราก็พูดเรื่องนี้แล้วค่ะท่านขอวกเข้ามาที่เรื่องดวงถ้าสมมติว่าท่านบอกว่าคนที่เป็นปรปักษ์ทั้งหลายแหละควรที่จะออกมายอมรับผิด
ครับ
แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าตามดวง ตามการพยากรณ์แล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นยังไงคะท่าน
ในห่วงเวลานี้นะครับในห่วงเวลาปีนี้
ค่ะ
ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะฮะผมคิดว่าคนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองจากกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
แต่ถ้าหลังจากครึ่งปีไปแล้วเนี่ย อำนาจทางการเมืองเนี่ย วิถีทางการเมืองเนี่ยมันจะกดดันทุกอย่างทั้งหมด แล้วก็ทำให้กระบวนการบางอย่างเนี่ยสับสน
อืม
นะครับถึงนี้บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันจะเปลี่ยนผ่านกรกฎาสิงหาเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงที่มันจะเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
เพราะดาวใหญ่สองตัวมันกำลังจะบีบเข้ามาแล้วก็ไปเล็งลัคนาซึ่งไปเรียกว่าพินทุบาทเพราะตอนถึงตอนเป็นพินทุบาทแล้วเนี่ย อะไรๆก็รับแทบจะไม่ไหว
ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมศาลเองทั้งหมดเนี่ยความยุติธรรมทั้งหมดนะมันจะถูกกลบไว้ใต้พรมทั้งหมดด้วยอำนาจของการเมืองทั้งหมด
อื
นี่พูดภายใต้ดวงดาวของดวงที่
ม
ดวงเมืองนะ
ค่ะท่าน
พูดอย่างนั้นแต่ถ้าถามว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่เป็นไรเพราะผมถือว่าสถิติมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าแนะนำได้ก็อย่างนี้เพราะว่าจะไปแนะนำโดยเนื้อหาของคดีก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นทนาย
ค่ะ
ในเรื่องนั้นแล้วก็คงแนะนำจากสิ่งที่
ด้วยความหวังดี
เราชำนาญและเรารู้ว่าเราเคยผ่านมาอะไรมาก็แนะนำอย่างนั้น
ค่ะท่าน